มื้อนี้หากินในแถวกองขี้งัวขี้ควาย กราบสบายดี FC หมดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องแดนเมืองชนคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็คือว่ามื้อนี้หั้นเนาะ สาว Daen ได้มาเนาะพี่น้อง ได้มาขุดจุกจีจิหล่ออยู่กะอันนั้น แถวไฮ่นาเองแหละพี่น้อง บ่ได้ไปขุดอยู่เซดอก เพราะว่าถ้าไปขุดอยู่เซมื้อนี้คือสิไปบ่ได้ดอกพี่น้อง ทางมันเปื้อน ฝนหากะตกวานนี้เนาะพี่น้อง หากะเซา หว่างมื้อคืนนี้แหละเนาะ เว้าง่ายๆก็ได้กะ ทางมันกะเปื้อน เพราะว่าเป็นทางดินดากหั้นนะพี่น้อง แล้วกะไปกะไปยาก แล้วก็เลยว่า ถ้าอีก 2 มื้อจั่งสิไปนะพี่น้อง ถ้าให้น้ำเซบกแหน่หน่อยหนึ่งจั่งค่อยไปพักอันใด แล้วก็ตอนนี้ฮะ เฮาหาขุดจิหล่อแถวไฮ่นาเองนี่แหละพี่น้อง จิหล่อมันก็บ่มีหลายปานใดดอกพี่น้อง หากะขุดก็พอได้กิน ถ้าขุดขายนี่คือสิบ่ได้ดอก เพราะว่าจิหล่อมันบ่หลายพี่น้อง แบบมันอึดหลายอยู่แถวนี้ ตอนนี้เฮาก็มาหาขุดจุกจีจิหล่อเนาะ ขุดพู้นอยู่พู้นก็มา ตอนพู้นก็เป็นไข่กับแมว แล้วก็ไอ้ยุ้ยเนาะพี่น้อง แต่ก็แม่เพาะนี่พี่น้อง มาพ้อควายจุกจีเลยเนาะ หรือว่าจิโปมเลยเนาะ
ควายขี้งัว ควายเด้
ควายขี้ควายนี่ ควายใหญ่ซื่อๆ บ่มีหู
เอาควายสับเลยนี่
ไม่ต้อง
ตัวใหญ่มัน
ตัว
นี่
บ่ใหญ่ดอก สำคัญ
บ่ได้กิน บ่ได้แซ่บ แข็งเลย ผู้ควายนี่ โอ้ย
นี่พี่น้อง ควายจุกจี ถ้าแบบว่าบ่มาขุดมื้อนี้ มื้อประมาณตอนแลงเนาะ แบบมันแดดๆ นี่มาขุดนี่ได้พี่น้อง มันก็สิมากแน่ แต่ว่านี่มันหากะคือสิขี้วานนี่แหละ เบิ่งนี่ มันก็เลยยังบ่ทันได้มาก ได้หากมีจุกจีใหญ่ได้นี่ หมู่จุกจีใหญ่อยู่พี่น้อง
ผู้เดียวบ่ มื้อนี้สาวลาวออกมาหาขุดจุจีจิหล่อเนาะพี่น้อง
ดอกบ่มีดอก
หลังจากที่ฝนตกวานนี่เนาะ มันก็เริ่มขวดควายชาวบ้านก็ ออกมาหาขุดพูนแถวผู้ไปชายหยาบๆอยู่
ขุดตอนเช้าหมวยดอกขุดตอนแลงก็ประมาณ4 โมง 5 โมงขุดมันจะม่วนจังบ่ได้
แม่นยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
ตัวน้อยตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
หัวเดียวบ่
ไม่เดียว เป็นหนหูค่ะ
ไป ไปเลาะเบิ่งต้นไม้ พี่สาวหน่อยขุดหมดเลยพี่น้องเอ้ย
สาวเมียก็สาวขายขึ้นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ปั้นให้แม่ขุดเด้อลูกหล่ะ เสียงก็อยากเป็นสีให้แม่เนาะเพิ่นเนาะเพราะว่าเจ็บคอเดี๋ยวนี้
พูดเนี่ยค่ะ
จิหรอ โอ้ อันนี้ควายจิจี บอกเบิ่งจิหรอนะแม่เบิ่งนะ ได้หลายหรือมาแต่เช้าพุ เสาไข่ได้เบิ่ง
บ่บ่บ่ได้
เอาบ่เพชรแมว
เจ้าไข่ประมาณคือเจ้าแมว
สแมวเราเก่งนะสแมวเราครบกิโลจิหลอนี่ เห็นบ่หูมัน
ตัวน้อยมันนะ
นิดหน่อยเห็นบ่
น้อยกินแสบให้นั่นนี่โอ้อยู่กับขี้พี่
เขี่ยลายโพด
ไปสูเนาะ
เห็นบ่
เรียกตัวนี้หน่อยไหม
นิดหน่อยมันบ่หลอดของบ่
เอาไป ถ้ามันยังอ้าว ถ้าเว้นก็แสดงว่ามันรอด
มื้อนี้บ่ได้ลงเสเนาะพี่น้อง
ลงบ่ได้ฝนตก
ฝนตก มื้ออื่นมื้อฮื้อจังสิลงเส มื้อนี้โคตรอยู่แถวกลางหน้าเองเนาะ
ลงไปกับน้ำเสียมันไล่กับความผากบ่ได้ ทำไมเนาะ
แม่นแม่น
อ้าวจับจับ
ซับบ่
ตัวสิเบิกสิขุดไวๆ อย่าถีบทุกทีอยู่กับขุดเลย
ขุดเอาแต่หูใหญ่มันได้ซับเลย จีมันแข็งพี่น้องฝนตกห้ามแล้วก็มันก็เริ่มแข็งมันก็เริ่มมี ช่วงฝนบ่ได้ตกฮะจุจีก็มีอยู่ฮะแต่ว่าบ่หลาย เพื่อสิได้ตัวหนึ่งนี่ก็หายาก จิหลอกก็ขวดควายเลยเนาะ
มันยังบ่วิ่งไปได้ดอกเนาะแม่เนาะ หมดเลยพี่น้อง
เด้หูยังควายยัง นี่ควายนี่ เออนี่บ่ฮู้มัน
ไปคือยาวๆไป
อย่าเป็นหูเป็นสอดเนาะ ควายนี่ก็มันไปหาควายใหม่พี่น้อง
ขวดละ2 ตัว 3 ตัวเนี่ย
เด้ควาย
ยังบ่ปิดยังบ่ปิดทำปิด
มาพออีกแล้วพี่น้อง ตัวหน่อย จุจียังหน่อย ลายเติบเลย
ตลอด
หลอดของบ่
ขวดละโต๊ะก็อ้าว
คนละโตก็เอาคือก็บ่ได้เนาะ
หมุนกินแสบ
คนและ กินกับมะเขือขืนในสวน
ไปขี่เอาไปดูขี้ดินนะ
ชนกันบ่
อันนี้ก็ได้
นี่ก็แมนนี่ ควายทีอยู่แต่ว่าจีบ่หลายนะพี่น้อง มันก็กำลังเกิดใหม่นี่
มีแต่โหล
บ่เอาก็อย่าลูกมันนะ เอาแต่ตัวใหญ่มัน
จะโคตรจุกอ่ะ มุนแอบแนบ
นี่ว่ามันควายนี่
พวกยังไม่จะหมดนะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วมันมีหมดตอบนะพี่น้องเพราะว่าไก่เขี่ย พอควายจุจีนะพี่น้อง
มึงโคตรยังมา
ที่เหรอ
ยาใส่ดำๆในกระลอง
จี
เอามาให้กูได้ไหมเอาว่าโคตรจะจุกเอาว่าโคตรจะจิรอวะกูหยอกซื่อๆเอาอะไรวะ
เอาเลย เล่นดาว
ขุดลิ้นวะ
แม่ไปใช้มานี่
ไป นี่มันก็กี่
เลยแย่ทั้งใด
มีอยู่บ่เด่นมันกับผม
มีแหละแต่ผมหมด
บายอยู่บ่
เดี๋ยวนึง เดี๋ยวนึงก็ได้
แหน่คายบ่ จักหมดเลยเนาะ ขอบใจกลัวหยอกซื่อ ให้กูก็
ก็หยอกบ่
ก็หยอกซื่อมันว่าไง ไปเตะ
อะไรเติมนะพี่น้อง
ขุดดินซื่อๆ
ลูกไส้เอาให้วะขุดลีนเพิ่นว่าแต่ขุดอีหลีคือสิได้
ถามว่าขุดยังขุดแต่จิรอแล้วอันสุดจากขุดจุกจีบ่เขาขุดแต่จิรอเห็นดำๆนี่กระลองก็เลยท่วง
ยานี่เขารู้จักแล้วมาแล้ว
นี่เนาะฮะ เอาคุดบ่ได้เดี๋ยวเราบ่เห็นหง
บ่หกบ่ขวจุดจีน
มาในเหือนฮะเดินมาขุด
มาเฮือน
เดี๋ยวได้สิมาขุด ก็อยากไปขุดอยู่พี่น้องครับได้เทื่อละ2โต้พุ่นนะ เพิ่นบ่เห็นหงบ่เห็นบ่รู้จักซำนะว่าขุดมาเห็นบ่จุกจี อัน
สองสาวก็อยู่ทางหลังเนาะพี่เนาะ เพิ่นบ่มาเพิ่นหัวจิหลอมันใหญ่โพด
นี่แหละ
ไป หลายเจอพี่น้องเอ้ย
ไปกับไปหาจุกจีนะก็คือเนาะ สวงสงกรานต์แหละเนาะไปสวงแล้วสงกรานต์
ป้า มังงิ้วก็เริ่มดกแล้วเนาะพี่น้องเจอแล้วก็สิได้ต่อยมังงิ้ว อันนี้ก็จะไปโกหมกตอง
สองก็เลยมาเอ้ย
มากเลย ตอนนี้มันอยากแข็งเนาะ
สองที่
ก็อย่างนี้
มื้อนี้หากินในแถวกองขี้งัวขี้ควาย ห้องไม่แข็งนี่เนาะ จะห้องเพื่ออยู่บ่
จากดังใต้
เอาไปตาสิเบียบอกไปตาให้มันนอนทายเหือนเลย
<laughs> กูจิรอกำลัง <laughs> เห็นบ่
จักถือจักถือพี่
พูดนี้
โทษมืดหัวนะ เทิงเลย ไหนคิดว่าครับ
นี่พี่น้องตัวเดียว คักเลยปนนี่ก็แสบมันเลย ตำเจียวจุจี
แล้วก็ตำเจียวมาเพียดสิ อยากสัตว์เนาะหุ่น เป็นสัตว์ ที่โฟมเลย
ตัวเชื่อเรากระหลอบ
กระรอบยังทันได้สัตว์ มาคีนด้วย
เห็นควาย ควายหนึ่งประมาณ3โตหรือ4โตเนาะอย่างใดเนาะ แต่ควายบ่มีก็บ่มี นี่คือมาขี่นี่ก็รออยู่3โต มาหรือบ่ ปะ ผู้เมื่อน้ำก็มี
หมองแสงหมองนี่ค่ะสุด
ว่าผู้เมื่อน้ำก็มีเนาะแสดงก็แม่ยังไม่ได้เมื่อ
เพิ่นเมื่อ พอสุเพิ่นมาก่อนหมู่เด้
เพิ่นมาแต่เช้าๆ คนวาดนี่แห้งเนาะ
แห้งเติบ
คือสิตัวเดียวเนาะ ไป
ขุดทางไหน
เลาะไปทางไหน
เล่นก็จะเล่นก็เถียงเนาะ
บ่แถวหน้าเขาประเจ็ดเขาจิรอ
เขาขุดอะไรได้เหรอ
ไปขุดเนาะ แล้วก็เจ้าขุดเลยพี่น้อง ผู้ได้กองหนึ่งอยู่ก็ตอนหนาพุ่นนะ พอ มีบ่หูมันอ่ะบ่ได้มีหู เจ็บเรียกควาย
ฮะ
ควายเนี่ยแล้วพี่น้อง เจ้ามาขุดก่อนเลย ตัวเดียว
เดียว
ไปละ ตัวใหญ่ก็อิ่มไว้
โอ้ตัวใหญ่ก็ว่าสิได้เอาเมื่อเอาแต่หัวมัน
สิได้ไป อย่างเราหาแล้วเป็น ว่าค่อยจุจีมันก็เริ่มอึดเลย
จะได้ไม่ได้กองขี้งัวไอ้ขี้ควายได้
จุจีขี้ควายแล้วจังใหญ่ จุจีขี้งัวบ่ใหญ่เลย
อีสามหู ขุดไป อ่อน
อ่อนบ่อ๋อจุจีได้ป้าเขาขักเลยเนาะส้นกันเด้
โอ้ส่วนกับบ่ใต้อันนี้ เขาอ่อนๆ
ปะเลาะมีผูกเลาะไปทางนั้น
จุจีก็จิรอก็ได้บ่หลายข้อคุยบ่ก็บ่ละลายนี่คือได้น้อยแม่นมันหลอกออกบ่จัก
กินดิบ
วันนี้เฮาก็สีมา
เสียขี้
เสียขี้แล้วก็คั่วให้พี่น้องได้น้อยหนึงก็เฮาก็ป่น ป่นเนาะ พี่น้องเฮาก็เสียขี้เสียขี้แล้วเฮาก็สิไปคั่วกันเนาะพี่น้องแล้วก็สิได้จบคลิปเลยเนาะบ่ได้ถ่ายเนาะตอนป่นเนาะ
บาร์บี้
บาร์บี้
บาร์บี้ โอ้ยหลานชาย โอ้ บ่เหลื่อมตา เฮ้ย มาทอง ทูหญ้าดู ทูหญ้า เอ็กแชท ทูหญ้าดู มาทอง
ปะในสายโทรศัพท์